โอเคนะครับผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาสอนคุณผู้ชมในการลุกนั่งแบบบาวันนะครับ ก็เป็นการลุกนั่งแบบใหม่นะ ไม่เชิงลุกนั่งดิ เป็นเกินลากอ่าเป็นเชิงแบบ scope และลากหัวมากกว่านะครับ ก็ step นี้เนี่ยเป็น step ที่มีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็น step ที่ Bar1 เนี่ยเป็นคนเผยแพร่นะครับ ผมไม่รู้ว่า Bar1 เนี่ยไปเอาของใครมาหรือว่าเขาคิดเองนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันเลยนะสำหรับ step นี้นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับ step แบบบาวันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับ ดูไฮไลท์ของบาวันสักนิดนึงแล้วกันนะ เพื่อเป็นตัวอย่างนะ ในการทำ step นี้นะครับผม ก็ผมได้แบบแบ่งเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นแบบ slow ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับ step แบบบาวันนะครับ เหมือนลุกนั่งเลยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่การลุกนั่งนะ มันเป็นการแบบ scope ลากนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้ผมจะมาทำแบบบนมือถือนะครับ ว่าบนมือถือเนี่ยมันจะทำยังไงนะ มันทำได้นะ แต่ว่าจะทำยังไงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ step นี้เนี่ย ปืนที่ใช้นะครับ ก็เป็นปืนทุกปืนเลยนะครับ ที่มันสามารถเล็งได้นะครับ ยกเว้นกับสำหรับ อา snipe แล้วกันนะครับ เพราะว่า snipe เนี่ยเป็นปืนที่แบบ มันเล็งแล้วมันไม่ล็อกนะครับผม คือมันไม่ล็อกตัวนะครับ ก็คือเล็งแล้วแบบเล็งก็คือเล็งนะ แค่นั้นนะครับ ก็สำหรับปืน ที่แบบเล็งแล้วมันล็อกล็อกตัวเออนั่นแหละทำได้นะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้ ผมมา แนะนำเป็นปืนอ่า เอ็ม พี ห้า แล้วกันนะ คือมันยิงสะใจดีนะครับ เอ็ม พี ห้า นะครับ แล้วก็ ปืนรัวใช้ได้ แล้วก็ปืนที่ยิงทีละนัดก็ใช้ได้เป็นเช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะนะครับสำหรับปุ่มที่ใช้ในการใช้เทคนิคนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันไม่มากนะครับ ก็คือ จะมีปุ่มเร่งนะครับผมปุ่ม scope นั่นเองนะครับ ก็ ผมเอาไว้ฝั่งซ้ายมือนะ เพราะว่าเออมันมี step หลาย step ที่ต้องใช้ปุ่มเล็งอ่ะแล้วแบบผมถนัดผมก็เลยมาไว้ฝั่งนี้นะสำหรับใครที่เอาปุ่มเล็งไว้ขวามือเนี่ยก็สามารถใช้ step นี้ได้เหมือนกันนะครับ ปุ่มเล็งเสร็จแล้วก็จะมีปุ่ม ยิงซ้ายนะครับผมหรือว่าจะใช้ปุ่มยิงขวาก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำปุ่มยิงซ้ายนะครับมันจะแบบถนัดกว่านะครับ มันจะดูคล่องกว่านะ โอเคนะครับปุ่มก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ในการทำนะครับหลักๆนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการทำแบบ step ง่ายๆนะครับด้วยปืน เอ็ม พี ห้า นะก็คืออย่างแรกนะให้เรานะครับผมกด scope นะครับผมกด scope เสร็จนะครับผมให้ใช้มือมือขวานะครับลากนะครับผมเป้าไปที่ตรงหัวนะครับแล้วก็กดยิงแค่นี้เลยนะครับสำหรับ step นี้ มีแค่นี้จริงๆนะครับก็คือเล็ง ลากหัวนะครับแล้วก็ยิงนะครับผมแล้วก็ scope ออกแค่นี้เลยนะครับสำหรับ step นี้นะครับหรือว่าจะเป็นปืนยิงนัดเดียวก็ยิง scope ออกแค่นี้นะครับแต่ว่าต้องทำเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้าทำช้าๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับเล็งลากหัวกดยิงและ scope ออกนะครับตอนกดยิงเนี่ยผมแนะนำให้กดปุ่มยิงซ้ายดีกว่านะครับเพราะว่าอ่ะสมมุติใช้ปุ่มยิงขวาใช่ไหมเล็งปึ๊บเนี่ยเราต้องเอาแบบมือเราแบบขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าใครถนัดปุ่มยิงขวาแล้วก็สามารถใช้ปุ่มยิงขวาได้เช่นกันนะแต่ว่าผมแบบใช้ปุ่มยิงขวามันแบบ จะดูคล่องกว่านะครับมันจะดูไวกว่านะครับ step มันมีประมาณนี้แหละเออก็คือแบบเล็ง แล้วก็ยิงหัวนะครับแค่นี้เลยนะครับ เนี่ยเออมันแบบไม่ยากนะครับแต่ว่ามันจะมีการปรับใช้กับเทคนิคอื่น อีกนะครับผม เนี่ยมันแค่นี้แหละเออ อ่ะนะครับผมสำหรับวิธีการฝึกนะครับผมถ้าใครแบบอยากฝึกให้คล่องนะสำหรับ step นี้เนี่ยก็คือให้ผู้ชมเนี่ยลองเล็งแล้วแบบลากให้มันแบบแบบชินอะให้มือชินว่าเออเนี่ยอยู่ระยะประมาณเนี้ยแล้วมันโดนหัวนะครับก็คือเนี่ยฝึกเล็งไปเรื่อยๆนะครับผมเล็งแบบเล็งลากเล็งลากแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนแบบเกิดความชินว่ามันโดนหัวแล้วนะครับ อืมคุณผู้ชมก็จะสามารถใช้ step นี้ได้ง่ายๆนะครับสำหรับ step นี้เนี่ยอ่าการที่เราแบบอ่าลากระยะใกล้เนี่ยเราต้องลากแบบ แรงนิดหนึ่งนะครับถ้าระยะไกลๆเนี่ยเราต้องลากเบาๆเลยนะครับเพราะว่าระยะไกลๆเนี่ย คือเป้ามันเล็กไงเออเราก็ลากเบาๆนะครับมันก็จะโดนหัวนะครับ อืม อ่าอย่าลืมบอกไปนะครับ step นี้เนี่ยถ้าจะให้โดนนะครับก็คือศัตรูต้องแบบยืนนิ่งๆนะครับหรือว่าจะยืนศัตรูยืนยิงเรานั่นเองนะครับมันจะทำง่ายนะเหมือนลุกนั่งเลยนะ ก็การที่เราจะใช้ step นี้แบบ ผสมผสานทำยังไงให้พิ้วๆนะครับเหมือน Bar one นะครับอย่างแรกนะ การที่เราใช้ step นี้แล้วแบบมันยึกๆอ่ะเออยิงแล้วมันยึกๆสักนิดสักนิดนึงแบบเนี้ย เนี่ยเออ ยิงแล้วแบบแบบเหมือนเราเดินไปด้วยอ่ะเนี่ยเออวิธีการวิธีการทำแบบเนี้ยง่ายๆเลยก็คือ ให้เรานะครับผมกด step นี้ธรรมดานะครับก็คือเล็งลาก ยิง scope ออกแล้วก็ พอ scope ออกเนี่ยให้คุณผู้ชมรีบเดินนะครับไปทางฝั่งซ้ายเลยนะครับหรือฝั่งขวาก็ได้นะแต่ว่าผมถนัดซ้ายนะครับก็คืออ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมปึ๊บนี่นะครับ คือมันจะยึกๆสักนิดนึงอ่ะเออ มันเหมือนแบบเหมือนเพิ่งเพิ่งถือปืนออกอ่ะเออ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ปึ๊บนี่มันจะยึกๆสักนิดนึงนะครับแล้วอีกอันนึงนะครับที่ จะทำให้คุณผู้ชมดูพลิ้วขึ้นก็คือ เราเล็งปุ๊บลากขึ้นเล็งแล้วก็สลับเลยนะครับก็คือเล็งสลับวิ่งเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผม ก็คือพอเรายิงเสร็จปุ๊บเราแบบสลับสลับเป็นมือแล้วก็วิ่งเลยนะครับ ง่ายๆนะครับที่การทำเนี่ยก็คือนะครับให้เรานะครับผมเร่งนะครับผมลาก scope ขึ้น ยิง นะครับผมยิงเสร็จเราไม่ได้ scope ออกนะ ให้เรากดปุ่มเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับผมอ่าเปลี่ยนอาวุธด่วนตรงไหนตรงนี้นะครับผม นี่นะเปลี่ยนอาวุธด่วนตรงนี้พร้อมกับกดวิ่งเลยนะครับหันจอแล้วกดวิ่งนะครับหวังว่าจะไม่งงนะตรงเนี้ย ปึ๊บปึ๊บลากปึ๊บกดวิ่งเลยนะครับเนี่ย แล้วเราก็ทำแบบช็อตต่อไปเลยนะครับ step นี้เนี่ยผมแนะนำแบบสายไฮไลท์เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ step นี้นะครับแบบจริงๆมันไม่มีอะไรยากเลยนะ step การแบบยิงแบบ Bar one นะแต่ว่าเราต้องฝึกนิดนึงนะครับผมก็ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบกดยิงนะก็คือแบบรอสักนิดนึงให้มันโดนหัวก่อนนะครับคือสังเกต Bar one เนี่ยเขาไม่ได้รีบกดยิงขนาดนั้นนะครับเขาแบบต้องแบบให้มั่นใจว่าโดนหัวก่อนแล้วค่อยกดยิงนะครับพอทำเรื่อยๆเนี่ยมันจะ smooth แบบ Bar one เองนะครับอันนี้ผมยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ฝึกแป๊บเดียวเลยนะครับผมแล้วก็มาแนะนำเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ step นี้นะครับไม่ไม่ยากนะครับแล้วก็สามารถฝึกได้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมฝึกรับรองว่าได้แน่นอนนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับวันนี้ผมเน็กซัสต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม